สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี รอบเอ่อใกล้เย็นนะครับ ใกล้เย็นเย็นวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ ครับ งาน จับจ้าบงานเท่ๆลงอีกแล้ว วันนี้ลงอีกแล้ว ลงแตะพื้นอีกแล้ว นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเตี้ยอยากสูง <laughs> อีกแล้วนะครับ นะฮะเตี้ยอยากสูงนะครับ วันนี้มาจัดในชุดของ เลเซอร์หยอดแดงนะครับเลเซอร์หยอดแดงงานยีราฟตัวสูง กับยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดสวัสดีครับพี่กิติวัฒน์สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชม นะครับผมนี่ ฮะเก๋าเก๋าลายคลามครับแต่จ้าบแน่นอนนะครับผมวันนี้นะฮะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางกันนะฮะ นะครับ นี่กำลัง in trend เลยกำลัง in trend เลยชุดนี้นะครับกับ ชุดยีราฟสูง นะครับยีราฟตัวสูงสองห้า หกสิบ สิบแปดกับ Te สามสิบเจ็ดงานหยอดแดง นะครับงานหยอดแดงก้านตรงนะครับสวัสดีครับพี่ปลายสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ นะฮะ นี่ครับแน่ใส่กันได้ใสๆนะฮะรุ่นไหนแบบไหนมาเลยครับเดี๋ยวจัดหล่อๆให้ นะทุกลำทุกลำมีความหล่ออยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ เค้นความหล่อออกมานะครับเปลี่ยนแม็กซะเปลี่ยนยางซะก็ดูดีขึ้นมาเป็นโขเลยนะครับผมนะตัวนี้เป็นงานเลเซอร์หยอดแดงนะครับ เนื้อดีพิมพ์นิยม ลายฮิตลายซิ่งกันอีกแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเก้าครึ่งสิบครึ่งออฟเซ็ตก็ล้อหน้ายี่สิบห้าล้อหลังสามสิบนะครับ อ่านี่ฮะนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ ฝาครอบเบรกแถมน็อตล้อแถมนะครับปลอกกันสั่นแถมนะครับผมจุกลงจุกลมแถมนะฮะถ่วงยางใส่เรียบร้อยนะฮะคันนี้ไม่ไม่ต้องพูดถึงคำว่าล้นนะฮะ นะฮะไม่ต้องพูดถึงว่าล้นครับล้นคิ้วล้นครับ <laughs> คิ้วล้นนะมาดูด้านหลัง นะครับ นะฮะคุณลูกพี่จากเอ่อคลองตันนะครับวันนี้ คุณลูกค้ามาจากคลองตันนะครับมาใช้บริการกันนะฮะ บอกแล้วฮะถึงจะเก๋าแต่ก็มีอารมณ์อยากหล่อเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นไงฮะเสร็จเรียบร้อยงานหยอดแดงนะฮะ เผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหนมีรถเก่าๆรถคลาสสิกอยู่ในมือนะครับอยากจะแต่งอยากจะแต่งอยากจะแปลงโฉมนะฮะเอามาหล่อๆแบบนี้กันได้เลยได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับลำนี้ ลงแตะพื้นเรียบร้อยแน่ด้านขวามือแบบนี้นี่เองนะฮะไป นะฮะดุมหลังดุมหลังเก็บสีสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับน็อตล้อแถมนะครับ นี่ฮะยางสองห้าหกสิบ ใส่ได้พอดีไม่มีติดนะครับผมนี่น็อตสีฟ้าคุณลูกค้าเลือกน็อตสีฟ้าเลยนะครับป่ะดูล้อหน้า นี่ฮะแบบนี้เลยโอ้แดดกำลังดีเลย นะครับงานเลเซอร์หยอดแดงนะครับ มาเปลี่ยนใจกันวินาทีสุดท้ายเลยนะฮะตอนแรกพี่ตั้งใจว่าจะมาจัด อาร์ พี เอฟ วัน นะครับผมจะมาจัด อาร์ พี เอฟ วัน นะครับก็มาเจอเสน่ห์ของ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงเข้าไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับผมลำนี้หล่อๆนะครับเผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหนมีรถสไตล์แบบนี้นะครับอย่าจอดไว้เฉยนะฮะเอามาปลุกความหล่อกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเสร็จเรียบร้อยนี่ใสๆแบบนี้ล้นไหม ล้นเหมือนเดิมครับคิ้ว คิ้วล้นเหมือนเดิม นะฮะ อ่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับพี่ๆนะนะท่านไหนสนใจนะครับทั้งยีราฟแคะทั้งยีราฟตัวสูงนะครับสายหมอบยางบางนะครับอยากจัดสเต็ปไหนอ่าจะเอาลงกี่นิ้วก็แจ้งมาได้เลยหรือว่าจะเป็นงาน ท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งก็มี นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับผม อ่า ขอบสิบห้าชุดเท่าไหร่อ่า ชุดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขอบสิบห้า อ่าอยู่ชุดละพร้อมยางอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ครับผมนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ขอบสิบห้าทั้ง ที อี อาร์ อี ซี อี นะครับ นะฮะหรือว่าจะเป็น เอ่อ ที อี อ่ามีครบนะครับมีครบอ่านึกไม่ออกแล้วผมตอนนี้มึน <laughs> อ่าเสร็จเรียบร้อยนี่แน่นี่ แน่เก่าๆฮะชุดนี้เก่าๆนี่ครับแน่ ไม่ธรรมดานะครับลำนี้ไม่ธรรมดานะฮะ อันนั้น เอ่อปั๊มน้ำเหรอฮะไม่ใช่นะ <laughs> เอาไว้ ขับสบายๆครับขับกินลมครับลำนี้นะฮะ แน่นๆกันไปเลยนะ บอกแล้วมันต้องมีทีเด็ดอย่า หมกไว้นิดนึงนะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแชร์นะครับช่วยเข้ามาชมช่วยเข้ามา เอ่อ เอ่อสอบถามนะครับผม สงสัยตรงไหนอยากทราบตรงไหนนะฮะสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมตอบให้ส่งไหมส่งไหมส่งได้ครับส่งได้ส่งได้ส่งนครสวรรค์ส่งได้ครับผมส่งได้ทุกจังหวัดเลยนะเดี๋ยวนี้ การขนส่งสะดวกรวดเร็วมากนะครับผม วันเดียวก็ถึงหัวบันไดบ้านนะครับ ที อี ขอบสิบเจ็ดขอบสิบแปด ที อี สามเจ็ดขอบสิบแปดสติ๊กเกอร์พร้อมยางสองหกห้าหกสิบเท่าไหร่ครับอตอบคุณอภิเชษนะครับชุดละ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับพี่นะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับในส่วนของ ที อี งานสติ๊กเกอร์กับยางไซส์นี้เลยนะฮะยางยีราฟตัวสูงแบบนี้เลย นะฮะสองหกห้าหกสิบสิบแปดไซส์นี้เลยไซส์มาตรฐานของรถตัวสูงเลยนะครับไซส์นี้เลยแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะมีให้เลือกสองแบบนะครับทั้งห้าสิบกับห้าสิบห้านะครับ อ่าสนใจแบบไหน เดี๋ยวผมจัดให้จัดให้รอๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย คุณลูกค้าบอกเดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อนออกเดินทางนะครับขอบคุณนะฮะยังไงก็เป็นกันเองครับผมมามาที่ร้านผมนะครับ อ่าอยากให้แก้ไขอะไรตรงไหนแจ้งได้บอกได้นะครับมาไป เดี๋ยว ขอจบไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า มานำเสนอของหล่อๆของสวยๆงามๆใหม่นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ